ในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญตอนที่ สาม สิทธิพลเมือง ซึ่งว่าด้วยเสรีภาพของสื่อมวลชนในการประกอบวิชาชีพ โดยนำบทบัญญัติในมาตรา สี่สิบห้า ของรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ มาปรับถ้อยคำ กรรมาธิการยกร่างได้อภิปรายขอปรับเพิ่มถ้อยคำประเด็นการห้ามครอบงำสื่อมวลชนให้ครอบคลุมถึงผู้ถือหุ้นอาจนำมาซึ่งการผูกขาดการนำเสนอข้อมูลข่าวสารแสดงคิดเห็นเป็นตัวขัดขวางการรับข้อมูลข่าวสารของประชาชนนะครับ ซึ่งที่ประชุมได้แสดงความคิดเห็นในประเด็นการเขียนคำว่าผู้ถือหุ้นเพราะกังวลว่าจะกระทบต่อการถือหุ้นในบริษัทของสื่อมวลชนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โดยไม่มีเจตนาเพื่อครอบงำหรือว่ามีอิทธิพลในการครอบงำการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ที่ประชุมได้ใช้เวลาหารือแล้วก็อภิปรายกันนานถึงสองชั่วโมงในเรื่องนี้ครับก่อนได้ข้อสรุปให้ผ่านการพิจารณาการปรับถ้อยคำตามที่กรรมาธิการยกร่างได้เสนอเข้ามา สาระสำคัญนะครับก็มีทั้งเรื่องของเสรีภาพของสื่อมวลชนในการประกอบวิชาชีพตามจริยธรรมเพื่อประโยชน์สาธารณะในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชนอย่างถูกต้องครบถ้วนและรอบด้านรวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อสังคมย่อมได้รับความคุ้มครอง การสั่งปิดกิจการสื่อมวลชนเพื่อลิดรอนเสรีภาพตามมาตรานี้จะกระทำไม่ได้การห้ามสื่อมวลชนเสนอข่าวสารหรือแสดงความคิดเห็นทั้งหมดหรือบางส่วนหรือการแทรกแซงด้วยวิธีการใดๆเพื่อริดรอนเสรีภาพตามมาตรานี้จะกระทำไม่ได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายเฉพาะเพื่อการรักษาความมั่นคงของรัฐเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเกียรติยศชื่อเสียงสิทธิในครอบครัวและความเป็นอยู่ส่วนตัวของบุคคลอื่นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนเพื่อป้องกันหรือระงับความเสื่อมโทรมทางจิตใจและสุขภาพของประชาชนหรือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเกลียดชังกันระหว่างคนในชาติหรือศาสนาหรือการใช้ความรุนแรงระหว่างกัน การให้นำข่าวหรือบทความไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจก่อนนำไปโฆษณาในสื่อมวลชนจะกระทำไม่ได้เว้นแต่จะกระทำได้ในระหว่างเวลาที่ประเทศอยู่ในภาวะสงครามแต่ทั้งนี้จะต้องกระทำโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายซึ่งได้ตราขึ้นมาตามวรรคสาม เจ้าของกิจการสื่อมวลชนต้องเป็นพลเมืองแต่เจ้าของกิจการสื่อมวลชนหรือผู้ถือหุ้นไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อมหลายกิจการต้องไม่มีผลเป็นการครอบงำผูกขาดการนำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือความคิดเห็นต่อสังคมหรือมีผลเป็นการขัดขวางเสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะเป็นเจ้าของกิจการหรือถือหุ้นในกิจการสื่อมวลชนไม่ได้ไม่ว่าในนามส่วนตัวหรือให้ผู้อื่นเป็นเจ้าของกิจการหรือถือหุ้นแทนไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับ รัฐจะให้เงินหรือทรัพย์สินอื่นหรือสิทธิ์อื่นใดเพื่ออุดหนุนกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนของเอกชนไม่ได้การซื้อโฆษณาหรือบริการอื่นจากหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนอื่นโดยรัฐจะกระทำได้ก็แต่เฉพาะโดยอาศัยตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่กำหนดขึ้นครับ